สวัสดีค่ะพบกับ Tim 99 Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทานชมพู่กันค่ะ ชมพู่นี่ก็เป็นลูกเล็กๆนะคะ ลูกขนาดเท่าใหญ่กว่าเม็ดมะยมมะนาวหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ สีแดงสดนะคะ ถุงละ15 บาทเองนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวนิดๆค่ะ นี่นะคะ เป็นลูกเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ใหญ่ก็ความใหญ่ก็ประมาณใหญ่กว่าเม็ดต้นเม็ดมะยมเนาะ เปรี้ยว เปรี้ยวหน่อยๆแต่ก็อร่อย ลูกเล็กๆเท่ามะนาวนี่ ต้องจิ้มเกลือนะทำพริกเกลือจิ้ม เล็กๆ ใหญ่กว่าลูกมะยมนิดเดียว ดูสิคะ15 บาทได้เยอะมากเลยค่ะ ประมาณ 20-30 ลูกได้นะคะ มาลองเทใส่จานดูนะคะ ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ พอใส่จานแล้วเต็มจานล้นจานเลยนะคะ15 บาทคุ้มจริงๆค่ะ รสชาติก็ออกแบบ อมเปรี้ยวนิดๆนะคะ จิ้มเกลือ เกลือนี่อร่อยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทานทุเรียนต่อนะคะ ค่ะ นะคะ มาทานทุเรียนกันค่ะ อันนี้ก็ แพ็คละ300 บาทนะคะ ก็จะมีทั้งหมด มี6 ภูนะคะ เดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะว่าทุเรียนแพ็คละ300 บาทนี่ จะอร่อยไหมคะ แกะแล้วนะคะเราลองทานดู แพ็คละ300 บาทแพงนะคะ มันฉ่ำดีอ่ะ นะ มันฉ่ำดีนะ นี่นะคะ จะออกฉ่ำๆนิดนึงนะคะ นิ่มๆนะคะ